สวัสดีค่ะ ตามมาดู บุญส่งออกเดินแล้วนะคะ นี่ส่งออกเดินแล้วจ้า มาหาเพื่อนนะคะ นี่มาหาเพื่อน มาหาเพื่อนจ้า อุ้ยไม่ได้เอาไม้กันสั่นมา ออกเดินครั้งแรกนะคะนี่ ในรอบกี่ปีเนาะนี่เนาะ
13ต่อกันเลย
ฮะ
สาวคนละ13 ปี
นี่อายุ13 ปีเท่ากันเลยนะคะนี่ โอ้ มาเจอสาวมาเจอสาว ส่งมาเจอสาว
กินถอดขี่เขา
ส่งเจอสาวแล้วนะคะนี่
ไปก็มากินขี่ก็บอก
ส่งมาหาสาว อายุเท่ากันนะคะ อายุเท่ากัน13เท่ากันเลยนะ
มันหน่อยแต่มันอยู่เงียบซื่อๆ เดี๋ยวมันออกมันก็สูงอยู่ดิ
ผู้สาวเพิ่นกระจกผู้บ่าวดีดี
โลกต่างแห้งแห้ง
มาหาสาว
ตรงขามกันไม่เคยมาหากัน
เอ้ยบ้านตรงข้ามกันไม่เคยมาหากันสักทีนะคะนี่ ซื้อยังก่อนนะคะ เพิ่นซื้อยังก่อน
ฟ้าใสบ่
ฟ้าใสบ่
แม่ลุง ฟ้าใสบ่
ซื้อเหรียญซื้อฟ้า
โอ้ฟ้าชื่อดิบ่
น้องฟ้านะคะ
ต้องอุดเนาะ
เออฟ้าใสต้องอุด
อันนี้ชื่อน้องฟ้านะคะ น้องฟ้า
โอ้
มาเจอน้องฟ้า
ตายมาดิ
เป็นหยังลุง
แม่มันเฮ็ด
อ๋อ
ไอ้น้อย
บอกว่าแม่
เอาพอใส่
น้องโดน
อร่อยเลย
น้องรอดตายว่าเห็นว่า
อ๋อ
พ่อควานบอกนะคะนี่ น้องโดน แม่ทำนะคะ ตั้งแต่เด็ก อันนั้นน่าจะเป็นแม่ อันนั้นแม่บ่ อ๋ออันนั้นแม่น้องนะคะ
ถอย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 มา
อันนั้นแม่น้อง โอ้เพิ่นจกกันดีดี ผู้บ่าวผู้สาว ที่ว่าน้อง อะไรนะตอนดึกๆอะที่ โยนไอ้นั่นนะใช่ไหม
ตายทางแล้วน่ะ
ตัดแล้วครับลุง
ตายเลย
ที่น้องตีสังกะสีนะคะ แม่ที่น้องตีสังกะสี นี่ โอ้ผู้บ่าวเรามาหา ผู้บ่าวเรามาหาสาว น้องฟ้า น้องฟ้า มาอยู่นี่เป็นปีนะคะนี่ เพิ่งได้อ
มีงานหรอวะ
อกมาหาน้องนะคะนี่
มีเจ็ด
เอ้ยเพิ่งได้ออกมาหาสาว
ไปอะไร
ในยุคไทยครับผม
ออกมาหาสาว
ถอยถอยถอย
พอ
ถอย
ไปทาง
ถอย
แลนเลยเนาะ
ฮะ
ที่บัวบานเรา นี่ไป แลนอย่างเดียวเลย
อะไร
เดี๋ยว
โอ้
ตากแลนอย่างเดียวเลย
ผู้บ่าวมาหาผู้สาวอู้ส่งออกมาอยู่อย่างนี้ตัวโตมากเลยนะคะนี่
เอาอยากมันแรง เอาเป็นยาก มันได้เลย
เอาขี่พยายามมันเลยเนาะ
มาเจอผู้สาวแล้วตัวโตอยู่เด้นี่
เขาไปตีเลย
อย่าว่าไม่โตเด้อนี่ เฮ้ยจกเขาแม่
ผมก็เรียนเมื่อนี้
เฮ้ยเป็นจก
มันหอดมันอยากเรียนเนาะเหนื่อยแล้วโอ้มันจะสีแดงเลยเนาะ
เออ
จกผู้สาวจกผู้สาว
ถอยถอยถอยมาพี่มามาเลย มา
ด้วย
มา
เอาแล้ว
เดี๋ยวนะพี่ อยาก
เจอสาวครั้งแรกนี่นี่ ดูอาการทั้งอาการผู้สาวทั้งอาการผู้บ่าว
มีสำคัญอยู่ด้วยนะ มีสำคัญแล้ว
กี่ของพ่อแม่มามันถือว่าไงตัวผมมาสื่อตะกี้น้องผม
รุ่นเดียวกัน
ที่นั่นมันมีสั่งกลุ่มหนึ่งสั่งแม่หน่อยผมได้ขายว่าคนขายกันตัว
โอ้ตัวเท่ากันเลยนะคะนี่ตัวเท่ากันเลย
แต่ผมมาซื้อ
ลงไปเลย
เขาจะขายเลยแต่ว่าเป็นสั่งแม่แต่เขาไม่ทันแยกลูกด้วย
โอ้
แต่ผมมาสื่อน้ำมูเขาตอนเขามาอยู่ใหม่ๆไหม
นี่ส่งจะได้แอลพอมาดูได้บ่นี่
น้ำมูน่ะพดมาอยู่ใหม่ๆ
ขายบ่
จะได้อ้อนพ่อมาบ่อยๆเด้บ่นี้บ้านสาวอยู่
แม่น ตัวแม่ตัวนั้น
ตรงกันข้ามกันเลยน้องฟ้า
แต่ของเอาเงินมาหอดก็เลยว่าเอา
โอ้ขายพี่น้องเขาแล้ว
เขาขาย14ว่าตัวนั้น
น้องฟ้า น้องฟ้า
ตัวนั้น
น้องเขาซื้อเอาแล้ว
อืม
ไงคนนี้อยู่
ตัวแม่นบ่ครับ
เออตัวแม่
ดูผู้บ่าวเราดูผู้บ่าวเรา
ปะ
กำลังอาบน้ำแล้วเด้อ
เสียงดังคือลูกพี่เจ้าอยู่มองอุ่นประวัติ
ใช่
ลูกพี่ฟังคุณเด้อ ลูกพี่นั่นล่ะ
โอ้ย
มอนี่ไม่รู้ว่าแรกๆเขาได้ไปไปมันเขาเสียงโบกเวกโอ้
ผมนี่ อยู่ว่าสันสิผมบ่มักเพื่อนล่ะ โอ้วากโอ้วากนี่ผมเอาเพื่อนดิ อีกแต่เสียงสั่งผมบอกอากอากอยู่
สงสัยส่งน่าจะชอบแล้วเด้อนี่
มา เรียนมา
น่าจะชอบผู้สาวเลยเด้อบัดนี้เด้อ อายุถึง50ไหมเนาะ
ไปแน่ครับวัดก่อน
พ่อบอก 50นะคะจะให้มีแฟน
บ่ไปกับหมู่บัดตลาดตัวลุง
ล่าง
50ถึงจะให้มีแฟนเด้อ
ให้ ที่เจ็ด
พ่อบอก
17นี่ป้า
เจ็ดมันแม่นหมูนั่นเจ้าหมูหมดบ่หมูนั่นลูกบ้านตลาด
ดีดิ
แม่น 30ตัวพุ่นเนาะ
ผู้สาวผู้สาว
แม่นอยู่สัตว์
ผู้สาวก็อ่อยผู้บ่าว
พระไปไหม
<laughs> ผู้สาวมาอ่อยผู้บ่าว
มีกันดึงไปปลายหัวเลยด้วย
นั่นแหละนั่นแหละ
ของผมนี่ญาติแต่หมู่เฮ็ดมัน
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่ก็บ่เคยเฮ็ดหมูดอกแต่มักก็มักแห้งได้
ย่างย่าง
มักเท่งกันบางทีครับบางทีอยู่ด้วยมันก็จะ
มักแห้งมักดีก็
คาราว่าไปไว้แล้วมันนี่คารามันติดสากลูกนี่เจ้าของไปแก่มันก็ได้ลุง
เออ
มันเป็นสั่น บางที
เด้อผู้สาวผู้สาว
แต่ขันเดียว
ถ้ามันติดกันกับดาวเรื่องเป็น
ผู้สาวอยากจก
ถึงเขาโซ่ตาย
สาวอยากจก
แต่ขันเดียวๆกันแล้วก็เอาบ่
ติดกันค่ะ
ต้องยกเว้นเจ้าของเจ้าของก็ บ่เว้นเลยล่ะ
แต่ของกับเขาได้มั้ง
เดียวต้องร้อน
ครับ
ยกปากไม้ปากเขาที่นั่นน่ะ
มักเฟียมักเฟีย ผู้สาวก็ชอบเฟียผู้บ่าวนะคะ จบแล้ว โอ้ยส่งถึง50ไหมเนาะส่ง ดูแม่ดูแม่ยืน แม่ยืนกินดู ดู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 เบิ่งคนจกกันไหม <laughs>
เป็นสัตว์มันได้มัน
อืม
ผู้สาวก็ใช่ย่อยเด้อนะเด้อจกผู้บ่าวอยู่สั่น
มันพ่อทับบ่ว่า
ผู้สาวก็ใช่ย่อยนะคะนี่ผู้สาวก็ใช่ย่อยเด้
ครับแต่ตัวเรื่องยานพยานครับเพราะว่ามันยัง
อ
อายุหน่อยยานมันบุกพวกเอาลูกอ่ะ
อ๋อ
ยานมันกอดนะ มันอยากได้
แต่พ่อไอ้เต้ก็ว่ามันซำนี้วะเนาะ มันก็อายุเท่ากันนี่เด็กกับหมอทรงมือ
เออรู้กันเนี่ย
ที่เขาค่อยสำคัญก็คือมันหมอนั่นจะเป็นที่8 เดือน
ว่าอย่างมันออกยาก อยู่เมื่อข้างบ้านเลย
ให้สาวด้วยให้สาวด้วย
ได้อยู่
ให้สาวกินด้วย
ขนาดแม่มันพัดกันได้หรอกเนี่ย
ถ้ามันจะคล้องกัน เดี๋ยวมาทำเอา ลูกทุกคนของตะกี้ของมันเป็นสาวได้ปานนี้ ผมก็อดีตนะพุ่นละ ผมเคยเลี้ยงสร้างผูก็อยากเลี้ยงเนาะ
เออ
<laughs>
เชื่อใจจากได้ตักบัว
เออ
ไปฟังแม่นะ
ปกติเขา 12 เนี่ยผมแม่ก็พ่อแล้วเสร็จแล้ว
ดูผู้สาวผู้สาวน่าจะชอบผู้บ่าวนะนี่ผู้สาวจะชอบผู้บ่าวนะคะนี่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 
ถ้าท้อง 14 เสร็จแล้ว
จกแล้วจกอีกอยู่ดี ผู้สาวน่าจะชอบนี่ผู้บ่าวอย่าเล่นตัวเด้อ
ไปฟังไปเรียนรู้ เอาล่ะ
ผู้บ่าวอย่าเล่นตัวเด้อผู้บ่าวเด้อ อุดะอุดะอุดะ
สวยสวย
<laughs>
สวย
นี่บ้านตรงข้ามนะคะนี่บ้านส่งเด้อนี่บ้านส่ง ยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ